ผมชื่อพงษ์ธวัฒน์ข้าวสัมพันธ์นะครับปัจจุบันอายุ45ปีนะครับเป็นกรรมการบริหารบริษัทสีคุงโบเก้นะครับแล้วก็เป็นกรรมการบริหารบริษัทในเครือของสีคุงอีกหลายบริษัทนะครับผมเข้าสู่ธุรกิจนี้เนี่ยต้องพูดว่าบังเอิญนะครับเพราะว่าผมแต่งงานกับคุณนวพรที่เป็นลูกสาวของคุณสีคุงอรุณสวัสดีนะครับก็เลยได้เข้ามาสู่ธุรกิจในหน้าประกันภัย ในส่วนของบริษัทก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เรามีทีมงานขายที่เยอะแยะมากมายขนาดนี้ยอดขายของเราเนี่ยครับเติบโตขึ้นจากหลักร้อยล้านมาเป็นพันล้านจนณปัจจุบันนะครับปีล่าสุดเรามียอดขายสูงถึง3800ล้านนะครับผมก็เชื่อว่าโดยแนวโน้มของธุรกิจซึ่งเติบโตอย่างสม่ำเสมอจะทำให้เราสามารถจะเป็นในหน้าที่มียอดขายแปดหมื่นล้านได้ในอีกสัก10ปีครับ จุดแข็งของบริษัทสีกรุงเนี่ยผมว่าเราได้ออกแบบแต่หลายอย่างนะครับเพื่อตอบสนองในหน้าไม่ใช่แค่เพียงแต่ในเขตเพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลแต่ตัวเราเองเนี่ยมีทั้งหมด42สาขานะครับ38สาขาเนี่ยอยู่ในต่างจังหวัดในทุกภาคของประเทศบริษัทเองเราได้เตรียมเครื่องมือที่จะให้ตัวแทนแบบ f e to to f e เนี่ยได้ทำงาน และบริษัทก็ยังได้เตรียมเพื่อนมือสำหรับการทำงานแบบออนไลน์ให้ด้วยทุกๆอย่างเนี่ยเราเตรียมให้ทุกท่านหมดนะครับและผมว่าคิดว่ามากกว่าที่บริษัทโบรกเกอร์หรือในหน้าทั่วไปเตรียมให้ท่านเลยครับก็บริษัทสีคุณโบรกเกอร์เองนะครับเราไม่เคยหยุดการพัฒนานะครับเราขยายสาขามาเป็น42สาขาเนี่ยเราไม่ได้ทำภายในปีเดียว ทําภายในวันเดียวนะครับแต่ว่าเราเพิ่มกิจการสาขาเนี่ยปีละประมาณ3าถึงสสาขานะครับเราไม่เคยเพิ่มทุนครับไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีทุนนะครับแต่เรามีกําไรสะสมทุกปีที่เอามาใช้ในการขยายกิจการของตัวเร,ราบริษัทเองเนี่ยไม่เป็นหนี้ธนาคารนะครับเราทําทุกอย่างด้วยการอาศัยกระแสเงินสดและเงินที่เรามีอยู่ในการทํางานนะครับนั่นก็เป็นสาเหตุว่าทําไมเราถึงสามารถมองภาพอนาคตไปได้ไกล โดยปราศจากภาระความกังวลในเรื่องของดอกเบีย้ยที่ต้องกู้จากธนาคารนะครับในหน้าที่จะทำงานในยุคนี้นะครับผมว่าเราจะต้องพร้อมมากกว่าเดิมเพราะว่าลูกค้าเนี่ยผมว่าสมัยนี้นะครับเสิร์ชข้อมูลความรู้เรื่องสินค้าที่จะซื้อเนี่ยเต็มไปหมดแล้วครับอย่างเรารับสายลูกค้าเนี่ยเรารู้ได้เลยนะครับว่าลูกค้าเนี่ยรู้มากขึ้น เข้าใจมากขึ้นเข้าใจผลิตภัณฑ์ประกันมากขึ้นผมอยากจะเชิญชวนนะครับให้ในหน้าที่ทํางานกับ4ีกรุงนะครับซึ่งบางส่วนเนี่ยถนัดแต่งานประกันรถยนต์อย่างเดียวให้พร้อมเตรียมตัวแล้วก็เปิดใจในการทําธุรกิจประกันสุขภาพประกันชีวิตมากขึ้นนะครับผมเชื่อว่า2ธุรกิจเนี้ยประกันสุขภาพและประกันชีวิตจะเข้ามานะครับไม่ใช่แทนที่นะครับแต่เข้ามาเสริมเติมมากกว่า เรามีพอร์ตโฟลิโอขนาดใหญ่นะครับธุรกิจประกันภัยเนี่ยอยู่เพียงแค่2 0 0แสนล้านธุรกิจประกันชีวิตอีกหแสนล้านนะครับสออันเนี่ยรวมถึง80แสนล้านให้เราในหน้าประกันภัยและประกันชีวิตเข้าไปทํางานนะครับในมุมมองของผมนะครับสีกรุงโรเกอร์ใน5ปีข้างหน้าผมเชื่อว่าผมน่าจะสามารถทําให้บริษัทเนี่ยเปิดสาขาได้ครอบคลุมทั่วประเทศนะครับ7จจจังหวัดแล้วก็บางจังหวัดคงมีมากกว่าหนึ่งสาขา ก็อาชีพในหน้าประกันวินาศภัยเนี่ยไม่มีผลกระทบมากมายนะักณปัจจุบันนะครับสำหรับสถานการณ์โควิดนะครับแต่เราอาจจะเห็นคนที่ประกรอบอาชีพอื่นมีผลกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจสายการบินธุรกิจอื่นๆนะครับหลายธุรกิจมากที่มีมีปัญหาผมกับเชื่อว่าจะทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยมองเห็นอาชีพในหน้าประกันวินาศภัยเนี่ย เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับในอาชีพที่เขามองหาเพราะฉะนั้นก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่เราจะเริ่มมีกับกันมีแอร์โฮสเตสที่มาประกอบอาชีพในหน้าประกันวินาศภัยกับสีกรุงเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าอาชีพของเราเนี่ยเป็นอาชีพที่จะสามารถสร้างต่อแล้วก็ขยายให้กว้างไกลามากกว่าเดิมอีกครับ